ดูนะคะเขาจอดรถข้างทางกันแบบนี้เลยนะ พวกเราทำไม่ได้ค่ะแบบนี้ จอดรถเต็มเลยค่ะ
Yeah, it's only a car.
ว้าว Still very beautiful. นี่ก็สวย It's beautiful here. Oh my gosh. I love fall, baby. ในที่สุดเราก็หาที่จอดรถจนได้นะคะทุกคนจุดนี้ชื่อEgg Rocks Overlook นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นิดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นิดกับคุณร็อกกี้อยู่ที่ Acadia National Park ที่รัฐ Maine นะคะทุกคน ที่นี่คือเป็น National Park แห่งเดียวที่รัฐนี้นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆเมืองบาร์ฮาร์เบอร์นะคะ เดี๋ยวตามนิดมาค่ะว่าที่นี่จะสวยงามแค่ไหนไปค่ะ นี่นะคะ พวกเราเข้ามาจุดนี้นะคะ แล้วก็ใช้ถนนเส้นนี้นะคะ ลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือแล้วก็จะวนกลับ ฝั่งนี้นะคะ ก็ จะหยุดจอดดูวิวถ่ายรูปตาม Overlook ตามวิวต่างๆนะคะ จุดนี้คือจุดแรกนะคะที่พวกเราจอดดูวิวกันนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะ Overlook นะคะ แล้วก็จะมองเห็น French Bay นะคะ คือเมืองฮาร์เบอร์เนี่ยเป็นเมืองชายฝั่ง ทะเลทางด้านแอตแลนติกของ Maine นะคะทุกคนก็ฝั่งนี้ก็จะออกไปฝั่งทะเลนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาเรียก French Bay นะ ให้ดูกันใกล้ๆ zoom in เข้าไปนิดนึงค่ะ มีเรือเข้ามาจอดด้วยนะคะ ทุกคนเป็น cruise ship นะคะ เห็นไหมคะสองลำ ก็ที่นี่ อย่างที่นิดบอกว่ามันติดทะเลนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นหน้า fall นะคะ ก็อาทิตย์ที่ 3 ของเดือนตุลาคมแล้วนะคะ ทุกคนที่อุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยก็คือยังมีใบไม้เปลี่ยนสี ให้เห็นอยู่เลยนะทุกคนยังสวยอยู่เลยค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ แสงแดด แล้วก็ลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ ปกติลมแรงมากเลยนะ
This way will take the turn to Bar Harbor.
โอเค เนี่ยนะคะ ฝั่งนี้ออกไป เมืองบาร์ฮาร์เบอร์นะคะ ดูนะคะ จอดรถเต็มเลยค่ะ
Yeah, it's only a parking lot.
Only parking lot. Oh my god. คือรถเยอะมากค่ะ น่าจะไม่มีที่จอดรถค่ะทุกคน ยังหาที่จอดรถไม่ได้เลยค่ะ ที่จอดรถน้อยมากนะคะ ข้างถนนแล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือ เป็น park เหมือนไม่ใช่ park แบบว่า RV friendly นะทุกคน นี่นะคะ ข้างๆถนนเลยแบบนี้นะ ก็คือเล็กๆตรงแบบนี้นะคะ ก็รถใหญ่แบบพวกเราก็ไม่มีที่จอดนะ Wow, it's beautiful. สวยมากค่ะ จุดนี้สวยมากค่ะ Wow, still very beautiful, right?
Yeah, I think so.
Absolutely, babe. Look at this.
Really?
Yeah. ก็ลงถ่ายรูปไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีที่จอดเลยค่ะ นี่ก็สวย It's beautiful here. Oh my gosh. I love fall, baby. So when you look everywhere, it's just beautiful, just gorgeous.
Hmm? Told you it's my favorite time of the year.
Yep.
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's
Oh, must be something here. They see something here. The people stop. What do you see here?
The view.
The view? Oh. ขณะนี้เราก็ยังหาที่จอดรถไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม ก็ขับรถวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะหาที่จอดรถได้นะ ก็สวยดีค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนที่แบบเขาเรียกอะไรมันมี2เลนแต่ว่า one way นะคะ อย่างเงี้ยก็พอจอดได้แต่ว่าไม่ว่างนะคะ
You think they hunt for mushrooms?
Oh damn, babe, they go hunt for mushroom.
The whole school. Oh, they're all Asian too. You know they got bags of them.
มันมีบางจุดนะคะ สะพานแบบนี้เราผ่านไม่ได้นะคะ เพราะว่ารถเราสูงกว่าที่เขากำหนดไว้นะคะ Beautiful. ชอบหน้า fall มากๆค่ะทุกคนฤดูใบไม้ร่วงนะคะ สวยมากค่ะที่รัฐนี้นะคะ สวยมากๆ มองไปทางไหนก็มีแต่สีสันนะคะ Look at this. It's beautiful. สวยมากค่ะคุณผู้ชม You wanna try picnic area?
Go to the picnic area.
Yeah, let's go picnic area.
What's going on?
Oop, they close, baby.
Hello?
Shh. Oh, ปิดค่ะคุณผู้ชม ในที่สุดเราก็หาที่จอดรถจนได้นะคะ ทุกคนจุดนี้ชื่อEgg Rocks Overlook นะคะ ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะ จุดนี้ เราก็เลยจอดจุดนี้นะคะ แล้วก็กินข้าวเที่ยงที่นี่กันก่อนนะคะ นี่นะคะ นี้ก็แน่นอนค่ะว่าคนก็จะจอดถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ก็นี่คือวิวของEgg Rocks Overlook นะคะ จะมองเห็นนู่นนะคะ อันนั้นคืออาคารประภาคารนะคะของ Egg Rock Lighthouse นะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Egg Rock Lighthouse แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นใช้คำว่าประภาคารนะคะทุกคน จุดนี้นะคะ นิดก็จะได้รูปภาพบ้านหลังนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังนี้นะคะ แล้วก็อาคารประภาคารค่ะ ดูนะคะเขาจอดรถข้างทางกันแบบนี้เลยนะ พวกเราทำไม่ได้ค่ะแบบนี้ รถใหญ่เกินไปค่ะ ถ้าเขาจอดแบบนี้ก็คือน่าจะมีพวกเทรลเดินนะคะ
Oh, look, there's parking too.
Okay, if we got some parking, bus stops, hopefully. Wow. Oh, empty, baby. Look at that. It's perfect.
จุดที่พวกเราจอดอยู่นี้นะคะ ก็คือสามารถเดินลงมาที่ริมทะเลได้เลยนะคะ เป็นโขดหินริมหินอะไรอย่างนี้นะคะ ข้างหลังนิดนะคะ ตรงนี้นะ นี่ค่ะ คนก็จะเดินลงไปดูบางทีก็จะเจอพวกปลาโลมาปลาวาฬอะไรอย่างนี้นะคะ See anything?
No.
โอ้โอเค
Kind of like that.
ว้าว
<laughs>
ลมแรงมากๆค่ะ
And let the feelings overflow. We can here in this bed. We can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow. Oh, oh, oh.